เอาละครับจากความเดินตอนที่แล้วนะครับนะที่เราได้ไปกับน้ายูจีนนะครับนะเออแล้วน้ายูจีนก็บอกนี่โอ้โหเอาละเตรียมพร้อมเราจะสู้กับมันเออนะครับนะเออผมก็ยิงไม่หยุดยิงไม่หยุดผมไม่สนนะครับตอนนั้นผมกลัวมากนะครับนะเออนี่อ้าวและสุดท้ายนะครับนะปืนก็ร้อนในจังหวะนี้นะครับนะคุณลุงยูจีนก็ตกลงไปเออแล้วผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับนะซึ่งที่จริงแล้วผมจะต้องกลับไปช่วยนะครับเออแต่ผมก็ดันขับหนีไปนะครับนะซึ่งคราวนี้เราจะลองเวอร์วนกลับไปดูนี่จะเป็นยังไงนะฮะเออเห็นน้องๆบอกว่าต้องวนกลับไปหาคุณลุงยูจีนนะเฮ้ยเหยียบศพลุงยูจีนแล้ว โอเคเอาละนะครับนะเพราะว่าลุงยูจีนยังไม่ตายนะครับนะโอ้โห ไม่ได้เออไม่ได้อยากให้จบแบบนี้เลยฉันนึกว่าเราจะยังสู้ไหวเหมือนเมื่อวานเก่าๆเออเออฉันราบลื่น ง่ายได้ แกมีเรื่องต้องทำมากกว่าที่ฉันคิดแต่ฉัน ไม่มีเวลาแล้วอธิบายอะไรแล้ว ตามหาไข่ไข่อะไรอะลุงไข่อะไรอะ ตามหาลูกชายของฉัน โอ้ตายเถอะลุงนะฟังแล้วทรมาน เรียบร้อย ลุงตายนะครับนะโอเค ผมย้อนเวลากลับมาช่วยลุงแล้วนะเออผมเป็นคนดีแล้วผมไม่วิ่งหนีมันตอนแรกนะฮะโอเคเอาล่ะเราจะกลับไปต่อเนื้อเรื่องที่เล่นวันนั้นใน อี พี ที่หนึ่งนะครับนะโอเคไป อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ในเกม Choo Choo Charles กันอีกแล้วนะครับใน อี พี ที่สองนะครับนะซึ่งคราวที่แล้วเราได้ช่วยคุณลุงที่อยู่ตรง ท่าเรือนะครับนะเพื่อไปเอาสมุดจดอะไรสักอย่างนะครับนะเออโอเคเอาละมาเราจะไปลุยกันต่อนะครับนะในตามแมปเออคราวนี้เราจะเลี้ยวขวาไปนะครับนะเพื่อไปทำภารกิจหลักนะครับนะโอเคภารกิจจำเป็นแต่เลี้ยวขวาก่อนหยุดหยุดหยุด หยุดก่อนหยุดก่อนโอ้ยรถไฟโง่เอ้ยอ่ะซึ่งตอนนี้ผมก็อัพเลเวลความเร็วของรถไฟ damage ของรถไฟเกราะของรถไฟไปถึงระดับแปดแล้วนะฮะนะเออก็ต้องขอบอกเลยว่าถ้าไอ้ชาวเจอผมนี่บอกเลยว่ามันตายแน่นอนนะฮะเออมาเอาละใกล้ถึงละจอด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 ค่อยๆค่อยๆไอ้ลูกพ่อโอเค เออ มาทำภารกิจเอาอาวุธก่อนนะครับหุ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้อยู่สยุดสอย ขอให้ฉันสร้างอาวุธใหม่เพื่อช่วยคุณออกล่าไอ้ชาวและด้วยความเชี่ยวชาญด้านการใช้ระเบิดของฉันฉันได้สร้างเครื่องยิงจรวดนี่ขึ้นมาฉันรอดูอาณาจักรของวอร์เรนล่มสลายมานานแล้ว การได้สร้างเจ้าหนูนี่เป็นโอกาสอันไม่คาดฝันของฉันเลยแหละตอนนี้คุณก็มาแล้วฉันต้องการเวลาอีกไม่กี่นาทีเพื่อเอาฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยออกโอ้โหอะไรวะเนี่ยนะครับนะในระหว่างที่ฉันทำงานอยู่คุณก็ไปตามรางรถไฟเพื่อเอากล่องใส่กระสุนจรวดจากบังเกอร์มาที่นี่สินะครับโอเคนะฮะโอเคเราต้องไปเอากระสุนให้หมอนี่นะฮะเอ่อกระสุนอยู่ไหนวะตรงนี้ใช่ไหมโอเคเดินไปได้อยู่นะฮะไปเอากระสุนหวังจะไม่เจอไอชอใช่ไหม ถ้าเดินมาเจอไอชอนี่จ้าเอ๋แล้วนะเนี่ย ทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยเออ ชอบเจอมันอยู่ระหว่างในป่าด้วยนะครับ อ่ะโอเคมาละถึงละบังเกอร์นะครับตรงนี้เหมือนเป็นจุด ซ่อสุมอะไรสักอย่างนะครับนะจุดบังเกอร์อันนี้บังเกอร์เอาไว้หลบไอชอหรือเปล่านะครับนะโอเคไม่รู้แหละแต่ที่รู้คืออ้าว เปิดไม่ได้เอ้าอะไรวะ ต้องเอากุญแจเหรออันนี้คืออะไรอ่ะระเบิดเหรอ ปึ๊บ เอ้ามีระเบิดด้วยนะครับสงสัยระเบิดเอามาติดบังเกอร์หรือเปล่าแล้วไอชอจะได้ยินหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับอันนี้คืออะไรโอ้ยังไงกระสุน เฮ้ยต้องเอาเข้าไปในนี้ให้ได้นะครับมาเอาไว้ติดตรงนี้เหรออ่ะลองดูดิฮึบนี่ เออเอาดูสิเป็นไงฮึบตูมโอ้กูกระเด็นออกมาด้วยเลยโอ้โหไม่น่าเลยนะฮะ โอเคเอาละแต่เลือดเราฮิวได้นะครับมาเราคือปีศาจเราเล่นนะครับโอเค ไหลไปอันนี้คืออะไรอ๋อ ระเบิดบังเกอร์เอ้ากูตายกูไม่ได้เลย <laughs> เฮ้ยปะโถเอ้ยเอาใหม่อ่ะอ่ะปล่อยไปเลยกูจะไม่ดูนะกูจะไม่ดูนะอ่ะตรงนี้แล้วกันโอ้ตรงนี้ก็ยังโดนโอ้โหปะโถเอ้ยโอเคแต่ก็ได้อยู่ฮะโอเคโอเคโอเคนี่โอเคเนี่ยสิ่งที่เราจะเก็บก็คือเศษเหล็กนะครับแล้วก็กลับ ทุยไม่ใช่นะตลกแล้วมึงนะครับโอเคนี่กระสุน อาร์ พี จี อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เครื่องยิงจรวดทดสอบกระสุนเวอร์ชันที่หนึ่งล้มเหลวเวอร์ชันที่สองล้มเหลวเวอร์ชันที่สามต่อสู้สิบสามวินาทีเวอร์ชันที่สี่สำเร็จโอเค นะครับนะเออมันเป็นการบ่งบอกว่าเราใช้ไปมันจะไม่ระเบิดใส่หัวเรานะฮะโอเคพอจะเข้าใจแล้วนะฮะ อืมโอเคมาถึงแล้วนะ ครับอ่ะเอาไปเลย
The launcher is in complete working order, so I'll let you take it from here.
เฮ้อ เครื่องยิงจรวดเสร็จ สมบูรณ์แล้ว ฉันยกมันให้คุณเดี๋ยวนี้แหละ
Oh, and take good care of it.
โอ้ใช่ถนอมถนอมมันหน่อยล่ะหลังจากที่คุณ
After the visit with that, if you catch my drift.
ใช้เสร็จแล้วฉันจะเอามันไปเยี่ยม คนจำนวนหนึ่งคงเข้าใจที่ฉันจะสื่อสินะ คืออะไรวะมันพูดอะไรเนี่ยอันนี้คือแปลอะไรงงนะครับไอจอห์นสมิธเนี่ย อ่ะโอเคตอนนี้ได้อาวุธใหม่แล้วนะครับนะขอขึ้นไปขโมยเศษเหล็กก่อนนะน่าจะมีเศษเหล็กนี่ไงเดาไม่ผิดเลยโอเคตอนนี้เราได้อาวุธใหม่แล้วนะฮะลองดูดินี่เอาดิ The Boomer นะฮะลองดูดิเป็นไงวะ ตูมวู้ ลูกไฟสุดโหดไม่มีหมดด้วยตูมโอ้โห เอาดิยิงใส่บ้านนี้ดิโอ้มึงยิงใส่บ้านกูทำไมวะเนี่ยไอไอไอเวรเอ้ยนะครับมา โทษทีโทษทีพวกอ่ะอ่ะปิดเป็นใช้อาวุธปืนกลเหมือนเดิมนะฮะมาต่อมาเรามาทำภารกิจหลักกันต่อนะครับนะก็คือตรงนี้นะฮะมามามาบ้านต่อไปนะครับเปิดได้ไหมน่าจะขึ้นไปขั้นบนนะ อืมอยู่นี่ปะโอ้นี่ไงโอ้อย่างกับกอรัมเวอร์ชั่นคนนะครับนะโอ้ยมึงว่ากูกอรัมเหรอวะ โอเคนะครับนะ ฉันมั่นใจว่ายูจีนบอกคุณเรื่อง ฉันแล้วฉันคงไม่จำเป็นจะต้องแนะนำตัวเอง ลืมอ่ะ ลืมจริงๆอ่ะคุณลุง โอ้ยปะโถเอ้ยไอ้โง่เอาเถอะฉันชื่อเกรกคุณอาจจะยังไม่รู้แต่วอร์เรนเจ้าของเหมืองเก็บไข่ทั้งสามใบไว้ในเหมืองที่ล็อกกุญแจไว้เออตอนนี้เราได้แล้วนะครับนะใบหนึ่งนะครับเราไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงปกป้องไข่ถ้ามันฟักออกมามันต้องออกมาเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนไอ้ชอแน่เออก็เป็นไปได้นะครับนะเพื่อไม่ให้เป็นแบบนั้นเราต้องให้คุณขโมยไข่ทั้งสามใบและใช้ไข่ล่อชอออกมาเพื่อจัดการมันนะฮะโอเคมีไข่ใบหนึ่งอยู่ในเหมืองทางเหนือและนี่คือกุญแจเปิดทางเข้าโอเคนะครับเออเป็นไปได้นะครับว่านั่นคือไข่ของไอ้ Charles นะครับนะแต่ผมก็ยังไม่รู้แหละนะฮะโอเคแต่ผมคิดว่าใช่แหละนะฮะเออเราจะไปเอาไข่ทั้งสามใบนะครับนะโอ้โหไกลชิบหายเลยท่านผู้ชมดูจากแมปนี่ไปนู่นนะครับนะไกลมากวู้ไกลเกินนะครับในระหว่างทางนี้ผมขอเก็บภารกิจนอกก่อนได้ไหมนะฮะเออเดี๋ยวค่อยไปทำภารกิจหลักนะครับถอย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 ก่อนนะครับจะได้ไปทีเดียวจบเลยนะฮะเออเพราะว่าผมเก็บด้านนี้มาหมดแล้วดูดินี่เก็บมาหมดแล้วทั้งโซนเลยนะฮะอ่ะเอาล่ะมีภารกิจย่อยตรงนี้นะครับนะซึ่งเป็นประภาคารหน้าจะเอาไว้สอดส่องพวกเรืออะไรอย่างนี้นะครับที่เข้ามานะฮะเป็นเหมือนหอนะครับโอเคซึ่งมีคนอยู่ในนี้ด้วยปึ๊บเปิดประตูเข้าไปว้าวยายเจนี่ไปฟัดกับอะไรมาวะเนี่ย
ฟัดพ่อกันสิ
เฮ้ยขอโทษครับเจ๊โอเคเอาล่ะ
เรายังไม่เคยเจอกันแต่ฉันเคยได้ยินข่าวว่าคุณจะมาช่วยเรา ฉันมีเรื่องจะขอร้องอย่างหนึ่งช่วยเปลี่ยนเบเกอร์ที่ด้านข้างของประภาคารให้ทีสิฉันเพิ่งจะถูกชาวโจมตีฉันก็เลยจัดการเรื่องนี้เองไม่ได้อะไหล่เบเกอร์อยู่ในโรงเก็บของใกล้ๆนี่ถ้าคุณเอามันมาซ่อมประภาคารได้ฉันก็จะสามารถส่งสัญญาให้เรือที่แล่นผ่านเข้ามาช่วยเราได้
โอเคนะครับนะ
ถ้าซ่อมเสร็จแล้วฉันจะมอบเศษเหล็กบางส่วนให้นะ
โอเคเอาละมามาซ่อมประภาคารกันเว้ยเฮ้ยอ้าวประตูนี้ล็อกผิดที่แล้วกูอ่ะประภาคารอยู่ไหนนี่ตรงนี้ใช่ไหมไอ้ชอมันขึ้นมาตรงนี้เลยเหรอนะครับอ่ะนะซ่อมเบเกอร์ทำไงวะเอออะอุจจะอะอะอ้าวยังไงอ่ะเอาละมาอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อเบเกอร์ซ่อมนะครับนะโอเคโอเคโอเคเอาเบเกอร์ไปใส่นะครับนะแต่ก็แปลกนะผมไม่ค่อยเห็นไอ้ชออยู่บนพื้นดินเลยนะเวลาผมเดินอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยเห็นหน้ามันเลยเพราะว่าผมไม่เคยเจออะไรมาเลยนะครับนะโอเคกดเบเกอร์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 อ้าวยังไงวะอันนี้คืออะไรปึ๊บอืออะไรวะเดี๋ยวก่อนงงไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่อ้าวถูกเฉยโอเคไฟมาแล้วนะครับไอ้ชาวมันจะได้ยินเสียงไหมเนี่ยเอาละตอนนี้นะครับเรดาร์ไฟทำงานแล้วนะครับหน้าประภาคารเอาละมาเจ๊
เฮ้อการซ่อมประภาคารจะทำให้ผู้คนมีโอกาสสังเกตเห็นเราได้มาก
แต่ไอ้ชอมันก็เห็นเหมือนกันนะเจ๊
นี่คือเศษเหล็กตามสัญญา
โอเคเจ๊ระวังตัวด้วยนะตอนนี้เจ๊วิ่งหนีชาวไม่ได้แล้วนะเหมือนเจ๊ล่อมันเข้ามาเลยนะเนี่ยนะฮะโอเคเอาละแต่ก็ยังดีนะครับเราสามารถส่งสัญญาณเอ่อให้เรือมาหาเราได้ง่ายขึ้นนะฮะอ่าซึ่งภารกิจต่อไปตรงนี้นะครับนะเป็นทางผ่านนะครับของภารกิจหลักซึ่งอยู่ตรงนู้นโอ้โหไกลเกิน อ่ะโอเคตอนนี้เฮ้ยเอาแล้วไอ้ชอไอ้ชออยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วมันเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่บีบแต่เรียกมันก่อนนะครับนะมาดิชอ โอ้กาแกเก่งขึ้นนี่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 เก่งขึ้นอยู่แล้วนะครับมาเอาละเอาละมาเปลี่ยนเปลี่ยนอาวุธขอบึ้มบึ้มเลยบึ้มบาลังกา บึ้มบาลังก้าเอายิงไปโดนอีกไอชิบหายไฟขอไฟขอไฟขอไฟนี่โอ้แกมีอาวุธเยอะจังเลยว่าโอ้ยร้อนมากเว้ยร้อนมากเอาละเปลี่ยนเป็นปืนกลเปลี่ยนเป็นปืนกลยิง โอ้โห ไม่โอ้ยยิงมันให้ตายไปเลย เออเอาแหละหมดเสร็จก็เติมบาซูก้าต่อยิงเข้าไปดิอัดหน้าเข้าไปดิอัดหน้าเข้าไปนี่เอ้าไปแล้วไอ้ชอเฮ้ย นะครับเฮ้อแล้วทีเราเกือบฆ่ามันตายแล้วนะเลือดมันเลยครึ่งหลอดแล้วนะแล้วตอนนี้ผมก็เลยจุด จุดจุดเลยไปตรงนี้แล้วอ่ะนะฮะเฮ้ยไอชอมันพังเรือเฮ้ยไอชอมันพังรถไฟผมไปแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะโอเคเอาล่ะงั้นไปทำภารกิจหลักเลยแล้วกันนะครับตรงนี้เลย อ่ะทางผ่าน เพราะว่าถ้าจะเลี้ยวเข้าตรงนี้มันต้องเข้ามาผ่านตรงนี้ก่อนนะฮะเราจะถอยหลังแล้วมาอย่างนี้ไม่ได้โอเคสุดท้ายยังไงเราก็ต้องวนทีเดียวนะครับเข้าใจแล้ว
ไปเลยรถไฟ ฉันคือแจ็คสเปโร่
อ่ะเอาล่ะตอนนี้เราถึงจุดหมายแล้วอ่าน่าจะประมาณตรงนี้แหละนะครับเหมืองโอเค หน้าตาดูดีนะฮะไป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 ต้องมีพวกของคนวอร์เรนแน่นอนนะครับนะเออไอพวกลูกน้องของวอร์เรนนะครับผมไม่รู้ว่ามันพวกมันดักตรงไหนบ้างนะฮะ เราต้องระวังตัวอย่างมากนั่นไงนั่นไงมันเดินอยู่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพวกมันเดินอยู่นะครับโอเคเอาละไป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 จังหวะนี้แหละเดินไปเลยจืบมันเดินขึ้นภูเขาแล้วเราก็เดินเข้าไปเลยไปเปิดกุญแจลุย วิ่งไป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 เออมันมันต้องไม่ง่ายเหมือนตอนแรกแน่ๆเลยดูทรงแล้ว โอเคเอาละแต่มันก็ได้อยู่ ซ้ายหรือว่าขวาดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมมีหลายทางให้ไปจังเลยวะเนี่ยโอเคไปซ้ายก่อนละกัน ซ้ายก่อนละกันโอ้โหซ้ายมีรอยเลือดด้วย ชิบหายนะ อ๋อมันยิงผมช่วยด้วยโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ๋อ ยิงยิงกูใหญ่เลยไอ้นี่ยิงกูใหญ่เลยยิงกูใหญ่เลยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรเครื่องกระตุกเครื่องกระตุกไอ้เปิดเปิดเปิดเร็วเปิดเปิดเปิดอ้าโอ้ยิงกูแล้วยิงกูแล้วยิงกูแล้วลูกน้องวอลเลนมันยิงกูแล้วโอ้โอ้โอ้ได้ไข่แล้วไข่สีฟ้าด้วยไข่สีฟ้าด้วยไข่สีฟ้าไข่สีฟ้าตามกูมายังตามกูมาป่ะอ๋อไม่ได้ตามกูแล้วอ้าวนี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเร็ว บันไดกระดานไดสะพานเปิดโอ้มาทางนี้เองเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออโอเค รอดเว้ยเฮ้ยทำไมมันง่ายอย่างนี้วะเนี่ยเกมมันมีปรับยากง่ายปะเนี่ยนะครับหรือว่าผมเล่นแบบง่ายสุดหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับทำไมมันง่ายจังเลยวะเนี่ยเอาละมาเดินออกมาปุ๊บชิวๆเลย ชิวๆเลย อ้าวว่าจากไหนเอาอีกแล้ว
โอ้ฉันจะทิ้งแก
โอ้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 โหอ่ะยิงกูเลยยืนให้มึงยิงเลยนะครับดูเลือดเราดิลดนิดเดียวเองนะฮะเออไม่อยากจะกลัวเลยนะครับนะไอ้ลูกซองเนี่ยเราเป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ยังไงก็ไม่รู้นะครับนะโอเคเอาละเออเออเอาเอายิงยิงยิงอันนี้กูแล้วยิงอันนี้กูแล้วนี่แน่เผามันเลยโอ้โหร้อนโว้ยดิเป็นไงล่ะห้าวนักเหรอฉันขึ้นรถไฟฉันแล้วนะอย่าห้าวอย่าห้าวโอเคต่อมาจากนั้นนะครับเราจะไม่เล่นถอยกลับไปนะครับนะเราจะไม่เล่นถอยกลับเราจะไปทำภารกิจตรงนี้ต่อเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอ้อมไปทีเดียวแบบขับไปเลยตูมทีเดียวเลยนะโอเค อ่าแล้วต่อมานี่คืออะไรวะเนี่ย นะครับ Charles เหรอ นะครับมันเขียนว่าสะพานชอลเหรอใช่ไหมนะครับอ่ะเฮ้ยรู้สึกแปลกๆว่ะแถวนี้นะครับอ่ะจอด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 ก่อนจอดก่อน ช้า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 จะลงจะลงนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเมืองนะครับนะเมือง อาเรนเอลัมสักอย่างหรอวะไม่รู้เหมือนกัน มาซึ่งห้องนี้นะครับรู้สึกว่ามีเส้นเล็กให้เก็บยังไงล่ะแฮ่แฮ่แฮ่โอเค อืม เราจะเข้าไปหาเจ้าของบ้านนี้นะครับดูซิว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรหุ้ย นักส่องดาววะนั่น มันทำอะไรวะนั่น
คุณคือเจ้าของพิพิธภัณฑ์ที่พ่อพูดถึงนี่
เฮ้ย อันนี้มัน ลูกของยูจีหรือเปล่าลูกลูกของไอ้แก่เปล่า
ผมรู้สึกผิดหวังที่พ่อเลือกอยู่บนแผ่นดินใหญ่แทนที่จะกลับมาพร้อมกับคุณ
ไม่จริงๆไม่ใช่พ่อมึงตายพ่อมึงกลับมาอยู่
เราขอบคุณมากที่คุณมาช่วยแต่เราก็อยากให้เขามาช่วยด้วยเหมือนกันเผื่อจะยังไม่มีใครเล่าให้คุณฟังเจ้าของเหมืองวอร์เรนกำลังปกป้องไข่ของสัตว์ประหลาดที่จะพาเราไปสู่หายนะ แผนการหลักของเขาคือ เราจะเรียกชาวมาแล้วสู้กับมันจนตัวตายแต่เราจะวางกับดักที่ยอดเยี่ยมไว้เป็นแผนสำรองเพื่อช่วยให้คุณสังหารมันได้เออแล้วก็อีกอย่างนะช่วยติดตั้งระเบิดควบคุมระยะไกลพวกนี้ที่เสาค้ำแต่ละต้นของสะพานไม้ตรงนู้นทีสิแล้วก็ เอ่อกลับมาหาฉันที่นี่นะ
โอเคนะ อ่ะโอเคเราต้องไปติดระเบิดนะครับไป เรามีระเบิดแล้วไปกระโดดลงชั้นสองแม่งเลยเออไม่ตายหรอกลูกซองกระโดดยิงมาแล้วเว้ยไอ้ลูกมันจะไม่รู้เลยนะครับว่าพ่อมันตายแล้วนะฮะโอเค ติดระเบิดที่เสาค้ำเหรอ เสาค้ำโอเคแสดงว่าต้องลงไปใช่ไหมเอ่อติดระเบิดนี่หนึ่งโอเคสองตอนนี้เรายังหาไข่ยังไม่ครบเลยนะคือเตรียมการกันไว้แบบโอ้โหเตรียมการไว้กันนานมากนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับเออแล้วก็ไม่รู้ด้วยอีกอย่างว่าชาวบ้านเขาวอกันยังไงวะคุณงงไหมว่าชาวบ้านเขาคุยกันยังไงนะครับนะ วอก็ไม่มีเอาล่ะแต่ที่เรารู้เราต้องเชื่อชาวบ้านก่อนนะฮะชาวบ้านก็น่าจะวางแผนกันมาดีแล้วแหละเราต้องไปหาไข่อีกอันนึงเพื่อล่อชอนะครับตอนนี้ระเบิดแสดงว่าจุดตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับนะเพื่อล่อชอแล้วก็ทำให้ชอมันตกลงมาตรงนี้เหรอมันจะตายเหรอ ระเบิดใส่มันตรงนี้เหรอแล้วมันก็ตกลงไปเหรอ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้นะเอาล่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเชื่อเกมนะครับนะเออ มาโอเค
นั่นเป็นสะพานที่สูงที่สุดแล้วเปราะบางที่สุดบนเกาะถ้าชอเข้ามาเราจะเป่ามันให้กระเด็นขึ้นฟ้าไปเลย
อ๋อก็ใช้ระเบิดจัดการมันอยู่ดีแหละนะครับนะ
เออผมจะคอยเตรียมพร้อมจุดระเบิดนะแต่คุณต้องเป็นคนเรียกมันมาแล้วต่อสู้กับมันโอเคเอาละรับนี่ไปสินี่คือกุญแจเปิดวิหารเมื่อคุณคิดว่าเตรียมพร้อมแล้ว คุณก็บุกเข้าไปแล้วก็ต่อสู้ศึกครั้งใหญ่นี้ได้เลยโอเค
อ่าถ้ากูยังไม่พร้อมนะ ถ้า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 ผมปวดเข้าห้องน้ำอ่ะทำไงอ่ะนะครับอันนี้กวนตีนนะ
อ่ะโอเคนี่คือกุญแจไปวิหารนะฮะ อ่ะโอเคต่อมาเรามาทำภารกิจเอาอาวุธอีกอันนึงนะฮะเออสีแดงนี่คือเอาอาวุธ
ในระหว่างทางที่ผมจะไปทำภารกิจผมก็ทำภารกิจย่อยไปด้วยดีกว่านะครับมันจะได้ เร็วๆนะฮะ อ่ะโอเคมานะครับนะโหยบ้านนี้นั่งมีหนามเว้ยเฮ้ยหนามคมไหมเนี่ยนะครับอ๋อคมเว้ยเฮ้ยเออคมคมโอเคคมเจ๊
โอ้
ว่าไงนะครับเจ๊ทำไมเสียงเหมือนผู้ชายเลยนะครับนะอ่ะลองคุยดูดิ
โอ้ในที่สุด นักล่าสัตว์ประหลาดที่เขาลือกันมาก็มาถึงแล้ว
ทำไมเสียงเจ๊เป็นอย่างเงี้ย
รู้อะไรมาสามีเก่าของฉันสร้างปืนขึ้นมาเพื่อสู้กับชาวแต่ลูกน้องของวอลเลนก็ขโมยลำกล้องไปเก็บไว้ในค่ายบ๊อบเป็นคนที่กล้าหาญมากฉันว่าเขากล้าหาญกว่าคุณเยอะ
อืมนะครับนะพูดอย่างนี้
ถ้าคุณเอาปืนส่วนที่เหลือของฉันไปและขโมยชิ้นส่วนอื่นๆกลับมาได้คุณก็จะประกอบพวกมันเข้าได้ด้วยกันและใช้สู้กับชาวได้แต่ช่วยทำตามที่ฉันขออย่างหนึ่งได้มะช่วยเลียไข่ฉันเอ้ยไม่ใช่ แต่ช่วยทำตามที่ฉันขออย่างหนึ่งได้มะถ้าสุดท้ายต้องใช้มันแล้วก็ช่วยตั้งชื่อมันว่าบ๊อบเพื่อเป็นที่ระลึกถึงยอดรักของฉันด้วย
โหนะครับนะป้าอินจัดนะโอเคแสดงว่ามีความหมายมากนะฮะเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ คุณสามีบ๊อบของคุณป้าคนนี้นะฮะเป็นคนทำออกมาเพื่อสู้กับชอนะครับแล้วสุดท้ายก็ตายไปนะฮะโอเคมาดูก่อนนะครับว่า อาวุธอยู่ตรงไหน อืออาวุธอยู่ตรงทางโค้งว่ะนะครับอ่ะมีจำเป็นอีกแล้วทำไมจำเป็นมันเยอะจังเลยวะเนี่ยอ่ะทำให้มันหมดเนี่ยพร้อมกันนี่แหละอ่ะอ่ะมาโอเคมีภารกิจหลักอีกแล้วนะครับนะ
เฮ้อเจ้าของพิพิธภัณฑ์เปี่ยมด้วยบารมีอันรุ่งโรจน์
อะไรวะเนี่ยนะครับนะเออ
พอไว้ใจให้ผมเก็บกุญแจเปิดเหมืองแห่งหนึ่งที่มีไข่อยู่แต่ก่อนที่ผมจะให้กุญแจกับคุณผมจำเป็นต้องเตือนคุณบางเรื่องมีวิหารโบราณตั้งอยู่บนเกาะแห่งนี้ซึ่งมีรูปร่างเป็นพีระมิด ที่มี
อะไรกันนะ
ปริซึมเหรอปริซึมลึกลับ อยู่ด้านบนปริซึมนั้นน่าจะถูกออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวคือทำลายไข่ของสัตว์ประหลาดมีช่องสามช่องสลักอยู่ในปริซึมนั้นซึ่งพอดีกับไข่อย่างเหมาะเจาะ
นะครับเออ
เมื่อบรรจุไข่จนเต็มมันจะปล่อยลำแสงพลังขนาดใหญ่ออกมาซึ่งน่าจะดึงพลังงานมาจากตัวไข่เองพวกกบฏหวังว่าเหตุการณ์นี้จะล่อชอมายังศึกตัดสินในขณะที่เข้ามาปกป้องไข่ทีนี้เรื่องที่ต้องเตือนจริงๆก็คือชอมีความสามารถในการดูดซับพลังงานของระเบิดเหรอนะครับนะเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งและบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม
เฮ้ย ระเบิดเหรอแล้วผมไปยิงมันบ่อยๆอย่างนั้นเฮ้ย จะดีไหมเนี่ยนะครับนะ
เออเราเคยเห็นมันมาแล้วครั้งหนึ่งและรอบนี้มันอาจจะกลายเป็นตัวอันตรายมากกว่าเดิม ยังไงก็ตาม ยังไงก็ตามผมไม่ควรคัดค้านแม้แต่มันจะอันตรายอ้าวนี่กุญแจ
โอเคกุญแจเหมืองนะครับนะ
เมื่อคุณได้ไข่ทั้งหมดกับกุญแจเข้าสู่วิหารแล้วเราก็คงจะเปิดฉากนรกแห่งนี้ได้
โอเค มานะครับไอ้นี่ ให้ของอีกแล้วนะครับนะให้กุญแจเหมืองไปเอาไข่ใบที่สามนะครับเออในกระดาษจดบอกว่าในการประชุมเมื่อคืนเกรก เล่าทฤษฎีบ้าๆให้เราฟังว่าวอร์เรนพยายามใช้รถไฟแมงมุมยึดครองโลกเฮ้ย ในฐานะคนที่ทำงานที่วิหารแล้วฉันไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ในตอนที่ปริซึมกำลังดูดพลังชีวิตออกจากไข่นั่นชอได้เข้าโจมตีเราเป็นครั้งแรกในระหว่าง ที่ไข่ถูกทำร้ายมันไม่เพียงแต่ต่อสู้อย่างโหดเหี้ยมเท่านั้นแต่มันยังดูดพลังงานเข้าไปแล้วตัวใหญ่ขึ้นเกือบสองเท่าขาของมันใหญ่ขึ้นและแข็งแรงขึ้นหน้าของมันก็บิดเบี้ยวยิ่งขึ้นต่อหน้าต่อตาเรานะครับนะพวกเราได้รอดชีวิตมาได้ไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าตัวเองเห็นอะไรตั้งแต่ตอนนั้นวอร์เรนก็ซ่อนไข่แล้วสั่งให้เราคอยปกป้องอืมจากนั้นเขาก็เริ่มอพยพผู้คนและนั่นก็เป็นจุดสถานการณ์เลวร้ายจนถึงขีดสุดฉันรู้ว่าวอร์เรนมีความลับซุกซ่อนอยู่แต่ฉันก็อดคิดไม่ได้ว่าคราวนี้เขาจะตั้งใจล่าพวกเราแน่ เฮ้ย อืม อืม มีละ เปล่าโอเคก็แค่คิดเฉยๆนะอ่ะโอเคมาเมืองที่หนึ่งเมืองที่สองอยู่ใกล้ๆกันนะฮะโอเคเราจะไปอาวุธตรงนี้ ละละละ อ่ะโอเคมาจอดแล้วนะครับนะเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนแปลกๆอ่ะมีคนวิ่งแล้วอ้าวเฮ้ยพวกของพอเรนอยู่นี่เหรอนะครับนะเอ้ยแค่จะมาเอาของพวกแค่จะมาเอาของเดี๋ยวก่อนต้องฆ่ามันต้องฆ่ามันไม่ฆ่าไม่ได้นะครับนะไม่ฆ่าไม่ได้ต้องใช้ปืนกลยิงมาเลย เออชนแม่งโลดนะครับมาเอออ่ะไปต่อไปต่อไปต่อเดี๋ยวเผามันนะครับนะเออถ้าเราฆ่าพวกนี้ได้เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับนะเผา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 อ้าวเออเผาไปดิเผาไปดิอ่ะผมจอดรถอยู่นิ่งๆเลยนะครับนะรอฆ่ามันเลยดีกว่านะครับนี่นี่นี่ยิงมันยิงมันยิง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 ตายเรียบร้อยไม่มีพวกมันแล้วนะครับเรียบร้อยแค่นี้ก็ทางสะดวกแล้วนะครับนะไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนๆดูหน้ามันดินะฮะคนของวอร์เรนน่ากลัวชะมัดนะครับใส่หน้ากากอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งตอนนี้ผมลืมแล้วว่าว่าภารกิจ <laughs> หาอาวุธผมต้องมาหาอะไรวะลืมแล้วนะครับคือเรารับภารกิจหลายอย่างซ้อนกันไงนะฮะโอเคนี่คือหน้ากากอุ้ยนี่ไงหน้ากาก นะฮะพวกมันใส่หน้ากากดูไปดูมามันก็เป็นหน้ากากแบบไอชอลเลยนะครับนะเออว่าแต่อาวุธอยู่ไหนวะเนี่ยนะครับผมต้องเอาอะไรโอ้โหดูดิหน้ากากเพียบเลยผมอยากใส่อ่ะเอออันนี้หน้ากากเหมือนผีญี่ปุ่นอันนั้นน่ะอะไรนะไอ ผี ที่มันทำหน้าตาแบบผีญี่ปุ่นอะ ที่มันเป็นผู้หญิงอะ เหมือนเลย เอาเป็นว่าคุณแจเอ้ยเดี๋ยวก่อนเสียงนี้คุ้นๆมันอยู่แถวนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวไอชออยู่แถวนี้ชิบหายแล้วนะครับชิบหายแล้วชออยู่แถวนี้ ไอชออยู่แถวนี้ ไอชออยู่แถวนี้ ไอชออยู่แถวนี้แป๊บนึงอยู่ไหนวะ เฮ้ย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 ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อนนะครับอยู่ไหนวะอัปเกรดรอเลยแล้วกัน damage ความแรงเพิ่มไปเลยนะครับมาเรียกมันดิเรียกมันดิ เรียกมันดิ เรียกมันดิเออเรียกมันเลย เอาแล้วนะครับตอนนี้ไอ้ชอมันมาแล้วเออฉันจะจัดการจ้าโอ้เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาเอาผมถอยหลังสู้กับมันเว้ยเฮ้ยต้องเดินหน้าดิวะไม่งั้นอาวุธตีมันไม่ได้แน่นอนซ่อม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 ก่อนซ่อมก่อนขับไปขับไปขับไปเออมาดิมาดิเผาเผาหน้ามันเลยเผาหน้ามันเออเดี๋ยวเดี๋ยวปืนกลปืนกล ฉันจะกินกากินเตี่ยมึงดิกินกูไม่ได้หรอกเว้ยกูมันสุดยอดนะครับ เอาละเอาอ่ะอันนี้อะไรวะเนี่ยเออเอาละปืนใหญ่อาร์เซนอลยิงเข้าไปตูมอัดหน้ามันเข้าไปเลยเออนี่ไฟต่อเข้าไปไฟไฟโอ้ร้อนนะดิร้อนนะดิร้อนดิร้อนเลยร้อนเลยร้อนเลยปืนกดอัดเข้าไปอีกต่อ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 เต็ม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 คาราเบลเต็มคาราเบลทำอะไรกู ไม่ได้หรอกไอ้ชอโง่นะครับมาเออไอ้ผีแมงมุมโง่นะครับมาเอออะอะไรอะไรนี่นี่อะไรอะไรไฟเผาเข้ามากูก็ไฟเผานะครับมาถอยหลังกลับไปสู้มันเดี๋ยวนี้อ้าวห้าวแล้วนะครับตอนนี้นี่ระเบิดยิงเข้าไปเลย ตูมนะครับล่ามัน ล่ามันนะครับล่ามันดูสิเราเราตามมันได้ไหมอยากรู้นะครับนะเออมันจะหายไปไหมถ้าเราตามมันนะฮะได้ปะ ได้ปะนะครับโอเค ตามดูดิ ตามได้ปะ หายไปแล้วเฮ้ยยังไงยังไงเห็นมันอยู่เห็นมันอยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นใช่ไหม ใช่ไหมมันขึ้นไปด้านบนปะโอ้ไม่ใช่ธงว่ะ โอ้ตามมันยากเว้ยเฮ้ยถ้าจะตามมันได้เลยคือต้อง teleport อะเอาล่ะท่านผู้ชมเนื่องจากตอนนี้นะครับนะผมยังหาเออชิ้นส่วนอาวุธประกอบของคุณบ๊อบไม่ได้นะครับนะอ๋อนี่นี่หรือเปล่าอันไหนวะนี่ไงนะครับนะชุดชิ้นส่วนนะครับนะของบ๊อบนะครับโอเค เอ้านี่เอ้าเอ้าคืออะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ย อือเอ้าอึ๊บเอ้าได้แล้วนะครับโอเคเสร็จ อ๋อต้องใช้ค้อนตอกอะไรสักอย่างนะฮะโอเค มาตอนนี้นะครับเราก็ได้แล้วครับนะอาวุธที่ชื่อว่าบ๊อบนะครับนะโอเคนี่ตุ้ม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 โอ้โห เออเอาไว้สู้กับชาวจริงๆด้วยนะครับนะอาวุธแรงจัดเป็นเหมือนแบบไอตัวเอาไว้ยิงแล้วน่ะ เอาไว้ยิงอะไรนะเอาไว้ยิงเครื่องบินน่ะนะฮะเออตัวนี้เลยนะครับดูดิ damage นะครับห้าดาวเลยนะฮะเฮ้ยเอาล่ะต่อมาผมต้องการล่อไอชาวมาว่ะผมต้องการลองปืนใหม่นะครับนะปืนบ๊อบนะครับนี่นี่เพื่อเป็นเกียรติให้แก่สามีของคุณป้านั่นผมอยากลองปืนใหม่อ่ะอ่ะ ไอชาวมันไม่มาสักทีไปเฮ้ยอ่ะเรียกเรียกเรียกหรือว่าฝนตกมันไม่ค่อยมาวะมันกลัวฝนน่ะแมงมุมกลัวฝนได้ไหม เป็นไปได้ไหมเรียกเป็นเพลงตับเลยนะครับนะตับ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 อ่าไอชาวแม่งเต้นสามช่ามา เต้นสามช่าวิ่งมาซะละอ่ะ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ผมเจอมาแล้วต่อหน้าต่อตาเลยโอ้เรียกฉันอย่างนั้นเหรอนี่ขับชนมันเลยมาดิดิปืนใหม่ของบ๊อบเว้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่มาดิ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 ยิงเข้าหน้าจับบ๊อบได้ไหมที่แกฆ่าไปนะโอ้จับไม่ได้ว้ายแล้วตอนนี้นี่แหละนี่แน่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 แรงใช่ไหมล่ะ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 อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเข้าใช้ไฟเออนี่นี่ทำอะไรกูไม่ได้หรอกทำอะไรไม่ได้หรอกเว้ยทำอะไรไม่ได้หรอกก็ร้อนนะดิร้อนนะดิใครๆก็ร้อนทั้งนั้นแหละเออเออนี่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 มันร้อนยิ่งกว่าสงกรานต์ซะอีกเว้ยต่อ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 เอาวิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอย้อนกลับไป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 เอออ่ะอ่ะเปลี่ยนสีรถไฟด้วยเอามามาอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอืมอยู่ไหน อืม ไปไหนแล้ววะตามไม่ทันนะครับ อ่าท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะผมก็ได้ไข่ใบที่สามแล้วนะครับนะผมโทษทีนะครับนะไข่ใบที่สามผมลืมอัดคลิปนะครับนะซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะไปยากหน่อยนะฮะก็นะครับประมาณตรงนี้แหละมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับไอ้ไข่ใบที่สามตรงเหมืองตรงนี้แหละนะฮะซึ่งก็กว่าจะไปเอามาได้ต้องตายถึงสองครั้งเลยนะฮะแล้วตอนนี้ผมก็อยู่หน้าปริซึมแล้วนะครับนะซึ่งมันเป็นจุดเรียกไอชอมานะครับนะไอชาวรถไฟแมงแมงสาบเอ้ยไม่ใช่รถไฟแมงมุมนรกนะครับนะที่จะเอาไข่ไปวาง ซึ่งผมก็ได้ไข่ทั้งสามอันครบแล้วนะครับนะซึ่งเป็นไอตัวไข่สีแดงอันสุดท้ายที่ผมไปเอามานะฮะโอเคเอาละนะแต่ก่อนที่ผมจะขึ้นไปก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็พอแค่นี้แหละบาย